พี่กิตครับพี่กิตครับถ้าสมมติมีดมันคอนนะพี่เราจะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองยังไงอะพี่
คือมีดตัวนี้เป็นมีดที่คอนอยู่นะครับเนาะ
อ่า
มีดที่คอนแล้วก็ลักษณะของการที่เราจะทำให้มีดคอนเราต้องเอาตัวนี้หน้าโหนกนะครับ หน้าโหนก
อ่านาโนก
หน้าโหนกตรงนี้มาไว้ตรงลักษณะ
ครับ
ไว้ที่หัวช้างหรือว่าหัวค้อนก็ได้ครับวางหัวค้อนตามนี้นะครับ แล้วก็เอาวางนี้ทีหนึ่งแล้วก็เอาค้อนย้ำได้เลยนะครับเนี่ย
อ่า ครับ ไหนไหนลองย้ำให้ดูดิ
นะครับค้อนย้ำได้เลย
แล้วมันก็จะแน่นเลยใช่ไหมพี่
มันก็จะเป็นตาไก่ตัวนี้สลักจะบวมบวมก็จะอัดลงไปอีกหน่อยนึงเนี่ยครับเนี่ยค้รับถือว่าอย่างนี้ยังคอนอยู่นะครับก็
โอ อ๋อ
ยังนั่นได้อยู่นี่แล้วตอกไปอีก นี่ลักษณะของการที่ว่าไม่คอน
อ๋อแน่นยังพี่
เริ่มแน่นแล้วเริ่มแน่นแล้วครับเราก็ดูนะครับ
เริ่มแน่นแล้ว
ดูว่าแล้วเราก็พับดูว่า ลักษณะของมันยังพับได้อยู่ไหมเนี่ยครับ ยังใช้ได้อยู่นี่ถือว่าโอเค
อ่า
นะครับเราก็ย้ำอีกย้ำอีกหน่อยครับ ย้ำหัว
ครับ
ย้ำพยายามย้ำข้างๆ
อ๋อ
เนี่ยครับ ย้ำข้างเลยเนี่ยครับ เพื่อให้สลักตัวในเนี่ยบวมขึ้นมาบวมขยายออกข้างๆเนี่ยแน่นแล้วแน่นแล้วแน่นแล้ว
อืม อ่า แน่นแล้วเนาะพี่เนาะ
แน่นแล้วแน่นแล้วครับ
โอเค